พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้อธิบดีกรมชลประทานขณะนั้นเข้าเฝ้า เพื่อรับพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาลุ่มน้ำลำนางรอง โดยให้พิจารณาสร้างอ่างเก็บน้ำคลองมะนาวที่บ้านโนนดินแดง ซึ่งแล้วเสร็จในพุทธศักราช 2522 จากนั้นก็สร้างเขื่อนลำนางรองในพุทธศักราช 2522 จนแล้วเสร็จในพุทธศักราช 2525 เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการ ขณะประทับเหนือพระที่นั่งภัทรบิฐ ภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ภายในพระที่นั่งไพศาลทักษิณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระปฐมบรมราชโองการ พระราชทานอารักขาแก่ประชาชนชาวไทย ความว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พุทธศักราช 2531 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเยี่ยมทอดพระเนตรโครงการศูนย์สาธิตไม้ผล วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดงในปัจจุบัน วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง เดิมชื่อ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการโนนดินแดง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2551 ตั้งอยู่ณเลขที่ 145 หมู่ 9 ตำบลโนนดินแดง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ทั้งสิ้น 121 ไร่ 46 ตารางวา โดยได้รับอนุญาตจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมให้ทำประโยชน์ในที่ดิน สถานที่ตั้งอยู่ใต้เขื่อนลำนางรอง ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ 100 กิโลเมตร ห่างจากชุมชนอำเภอโนนดินแดง 1 กิโลเมตร เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2551 มีประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่อง การจัดตั้งสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเทคโนโลยีการเกษตรโนนดินแดง เป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการโนนดินแดง ต่อมาเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 มีประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการเปลี่ยนชื่อสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เปลี่ยนชื่อวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการโนนดินแดงเป็นวิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง การบริหารสถานศึกษา ดร.สุเทพแก่งสันเทียดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการนับตั้งแต่เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2552 ถึงเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2553 นายสง่าแต่เชื้อสายดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการนับตั้งแต่เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2554 ถึงเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2558 นางลำพูนครอบแก้วดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการนับตั้งแต่เดือนเมษายน พุทธศักราช 2559 ถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 โดยมีรองผู้อำนวยการบริหารงานดังนี้ นางสาวณปภัสภูษาแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายสมภาสศรีคุณ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางชาลิดาศรีชารี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสุวรรณาจอยเอกา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร ปัจจุบันวิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง มีนางสาวณปภัสภูษาแก้ว รองผู้อำนวยการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง หลักสูตรที่เปิดสอน ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ประเภทวิชาได้แก่ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม บริหารธุรกิจ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และประเภทวิชาเกษตรกรรม เปิดสอนใน10 สาขาวิชาและ1โครงการดังนี้ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างยานยนต์ไฟฟ้า สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร สาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการบัญชี และโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส เกียรติประวัติและผลงาน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษา ร่วมกันพัฒนาวิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง ได้รับมอบหมายให้ดำเนินงานคณะกรรมการ การประชุมวิชาการ องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 41 ระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง ร่วมมือกับชุมชนในอำเภอโนนดินแดง ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น หว่านวันแม่ และเกี่ยววันพ่อ โดยมีผู้นำชุมชน ประชาชน คณะครู และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม อกท.หน่วยโนนดินแดง ขอน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน